เพื่อนๆมาที่วัดป่าพระสบายอยู่ที่ตำบลบึงเจริญนะพอเข้ามาแล้วนะครับพิพิธภัณฑ์จะอยู่ขวามืออาคารที่เห็นด้านหน้านี้ครับบริเวณโดยรอบวัดครับ จะมาพามาชมพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านและมีผู้ดูแลหนึ่งคนคุณลุงชื่ออะไรครับ
ครับผมชื่อคุณลุงสำนวนหลอมนาคครับ
ครับเพื่อนๆถ้าจะมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์ก่อนประวัติศาสตร์วัดป่าพระสบายต้องติดต่อคุณลุงหลอมนาคก่อนนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้ใน YouTube ครับขอคุณลุงพาชมนะครับ
ครับ
เดี๋ยวครับคุณลุงครับ รอยพระพุทธบาทนี้ได้มาได้ยังไงครับ
เขาได้มาจากบ้านบาระแนะชาวบ้านเขาเอามาส่งครับเอามาเก็บไว้นี่
เดี๋ยวผม
ว่าพบอยู่ในดงบ้านบาระแนะ
ขนาดนี้ครับเทียบกับมือผม แสดงว่าตอนไปเจอเนี่ยมันอยู่บนแผ่นหินใหญ่นะแล้วไปกระเทาะมาใช่ไหมครับ
ไม่ทราบครับเพราะว่าเขาว่าเอามาจากทางบ้านบาระแนะเพราะมันอยู่ในดงไง
อ๋อ ครับ อยู่ในดงแล้วแท่นเทวรูปนี่แหละครับ
แท่นพวกนี้เอามาจาก ปราสาท ทางบ้านหนองปลือ
บ้านหนองปรือ
มันจะมีปราสาทครับ
ใหญ่ไหมครับปราสาท
โอ้เดี๋ยวนี้มันละลายหมดแล้วเพราะว่าชาวบ้านเขาขุดเขาตีเขาอะไร ทำเป็นไร่อ้อยไร่อะไรไร่มันนี่นะ
อ๋อ
แต่ก็ยังมีร่องรอยอยู่
ปราสาทบ้านหนองปรือ
ครับครับไอ้ของที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับคือ ภาชนะดินเผาที่เราขุดพบที่บ้านบึงน้อยตำบลบึงเจริญอำเภอบ้านกรวดขุดไปก็เจอพวกภาชนะดินเผาแล้วก็มีพวกกระดูก แล้วก็มี กระดูกสัตว์ก็คงสันนิษฐานว่าจะเป็น เท้าช้างขาหน้าครับ
อืม ไอ
แหล่งที่ขุดนี้
อันนี้กระดูกช้างเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวไปดูข้างในนะครับ
ครับ
เดี๋ยวลุงอันนี้ซากปราสาทหนองปรือหรือเปล่าเนี่ย
ครับเหมือนกันครับเอามาจากซากปราสาทบ้านหนองปรือ
โอ้น่าเสียดายเนาะ
ครับปราสาทเดี๋ยวนี้ละลายอ่ะแต่มันก็มีร่องรอยกันเป็นปราสาท
ครับ
ครับอันนี้ก็ขุดได้หลุมเดียวกันนี่แหละครับ
อันนี้ใช่หลุมบ้านกรวดไหมครับ
ครับหลุมนี่แหละที่ขุดพบนี่แหละขุดพบในบ้านบึงน้อยนี่แหละ
บ้านเมืองน้อย
ที่ขุดลึกประมาณ4 เมตร สันนิษฐานว่าจะเป็นขันกินน้ำ
อันนี้เป็นโลหะหรือเป็นอะไรครับ
เป็นดินเผาขันกินน้ำเพราะเป็นภาชนะเล็ก
มันก็สวยดีเนาะ
ครับอันนี้สวยสมบูรณ์มาก
คงไม่ได้เอาไปใส่เหล้าหรอกเนาะ
เขากินน้ำครับ อันนี้ก็เศษที่แตกเป็นเชิงมัน
<laughs> อ๋อ
เชิงสูงมันจะแตกเยอะนะมีข้างในก็มีเยอะ
เป็นภาชนะรูปทรงมีขาเนาะ
ครับภาชนะดินเผาเหมือนกัน
ครับ
อันนี้ก็มาจากบ้านหนองปลือเหมือนกัน ครับองค์นี้ปราสาทบ้านหนองปลือแต่พระประธานนี้แตกแล้วนี่มาจากทางบ้านบาระแนะชาวบ้านเขาเอามาให้ครับ
บาระแนะละหารทรายเหรอครับ
ลานทรายครับขึ้นกับลานทราย
แสดงว่าบาระแนะไกลนะไกลนะไม่ได้ใกล้ๆนะ
ก็ไม่ไกลขนาดนี้ออกทะลุตรงนี้ก็ประมาณ20 เศษมันมีทางมาจากลานหินตัดมาจากอะไรแล้วก็มีปราสาทบ้านหนองปลือเรื่อยๆแล้วก็ทางไปเขาพนมรุ้งนั่นแหละ
ครับ
ครับไปปราสาทเมืองสามหรือไปเขาพนมรุ้งครับอันนี้ก็ขุดพบแหล่งเดียวกันครับ มันจะเป็นหม้อใหญ่หน่อยใส่ข้าว มันจะมีใส่ข้าวใส่น้ำครับหนาขุดแล้วจะดังแป้งแป้งแป้งเหมือนกับหินอย่างนั้นแหละ
แต่ดินเผาเขาเนื้อหนาเนาะ แสดงว่าเผาด้วยความร้อนสูงเนาะ
ครับ ความร้อนสูงมันจะดำแต่ถ้าความร้อนต่ำมันจะเป็นสีแดงครับมันอยู่ในตู้มันเยอะ
ครับ แสดงว่าหมู่บ้านนี้เขาฮิตรูปทรงแบบนี้นะ
ครับมีหลายรูปทรงครับที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ยุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ย
ครับ
ของวัดป่าพระสบายมีเยอะมากที่ใส่ข้าวไอ้ที่แดงๆนั้นก็เรียกว่าความร้อนต่ำ ครับอันนี้เป็นแบบมีเชิงภาชนะมีเชิง เชิงอยู่เชิงมันจะมีลายก้นหอยลายคาดเชือกอยู่ครับส่วนมากพวกนักศึกษาพวกนักโบราณคดีนักศึกษาก็จะมาเรียน ครับเขาจะมาเรียนที่นี่เขามาศึกษาอยู่ที่นี่
ไอ
พวกแบบมีเชิง
ไอตอนที่ขุดเจอนี้มันมีดินอยู่ข้างในเนี่ยไหมครับ
มีดินข้างในครับแล้วก็เราก็เอาช้อนเอาอะไรขูดขูดออกแล้วก็ล้างแล้วก็ตากแดด
แสดงว่าเนื้อดินมันต้องแกร่งมากเลยนะขนาดมันอยู่ในดินโดนอัดด้วยธรรมชาติมามันยังอยู่รูปทรงนี้ได้เนาะ
ครับแต่แตกเยอะก็ดูที่แตกครับ ไอ้ที่มันแตกนั่นนะสภาพที่แตกอยู่นมก็เยอะ
ครับ
ครับ ครับอันนี้ใช้หุงต้ม ตามที่ทางกรมศิลปากรว่าทำหม้อใหญ่นี่มันจะเป็นแบบว่าครอบครัวเขามีแล้วก็อาจจะใช้หุงต้มใช้ต้มใช้แกงอะไรทำนองนี้นะครับเนี่ย
อ๋อแสดงว่าไปใส่ไอ้ฟืนได้เนาะ
ครับ แล้วก็ทางตู้โซนทางนู้นก็จะเป็นพวกเครื่องมือเหล็ก
เครื่องมือเหล็กแต่ เป็นสนิมหมดแล้ว
เละเลยครับเละ ก็ทางกรมศิลปากรเขาว่าจะเอาไปศูนย์วิทยาศาสตร์แห่งชาติกรุงเทพจะไปเคลือบน้ำยาอะไรเขาเลยว่าโอ้มันยกไม่ได้เลยมันเละแล้ว
เอ๊ะนี่
เปื่อย
ผมว่ามันเหมือนอาวุธนะเนี่ย
มันเหมือนอาวุธอยู่ด้านโน้นครับพวกเครื่องมือเหล็กอันนี้เขาว่าพวกซิวพวกอะไรเขานี่แหละ
พวกสิวเครื่องมือช่างนะ
เครื่องมือช่างครับอันนี้พวกมีมีดมีดาบมีจอบมีเสียม ครับมีกริชพระขานเนาะ ครับ
ไอ้นี้ใช้ที่กินหมากไหมเนี่ย
พวกหอก พวกหอกครับ
มีหอกด้วยเลย
หอกครับ
สวยเนาะ
กับอันนี้มีดมีตะแววแต่ทางนักโบราณนั้นก็เรียกประกัน ครับเรียกประกัน
ประกัน
ก็มันมีดอิโต้นั่นแหละประกัน
เออไอ้นี่ดาบเลยเนาะ
ครับดาบที่ขุดพบอยู่ในหลุมที่เจอเป็นซี่โครงกระดูกมันจะมีดาบยาวอยู่ข้างศพ เขายกไปไว้กรุงเทพครับอันนี้ของสภาพแบบอยู่ใต้ดิน ครับที่เรายังไม่แกะออกมันจะเป็นก้อนๆที่ก้อนใหญ่เราใส่รถมาแตกก็มี
เอ้ยผมว่ามันเหมือนบาตรพระเลยเนาะ
ครับคล้ายๆบาตรพระใส่ข้าว
ลุงครับอันไหนเป็นดินเผาบ้านกรวดครับเตาบ้านกรวดครับ
อยู่ด้านโน้นครับ
เออไอ้นี่มันก่อนอีกแล้วนี่มันก่อนเป็นพันปีเลยเนาะเนี่ยเนาะ
ครับอายุ 2,000 กว่าปีครับยุคก่อนประวัติศาสตร์นี่ 3-4 เมตรอยู่ใต้ดิน ยุคขอมอยู่ด้านโน้นแต่ยุคขอมอยู่ด้านโน้นก็เยอะยุคขอมนี่ชาวบ้านเขาก็จะมาบริจาคด้วยเขามีขุดได้อยู่ในนี้เป็นส่วนน้อยครับ
ครับ
มันอยู่ไม่ค่อยลึกหรอกยุคขอม
ไอ้นี่คือเตาบ้านกรวดใช่ไหมครับ
ครับตาบ้านกรวด
เอออันนี้แหละ
องค์ใหญ่องค์บ้านกรวด
อันนี้แหละที่อยากเห็น
ครับเครื่องเคลือบพันปี มันลอกแล้วพอมันอยู่นานพอเขาเอายางไม้เคลือบแต่ก่อนนะคนแต่ก่อน
อันนี้
เอายางไม้มาเคลือบแล้วมันก็ลอก
เออไอ้นี่ไหปลาร้าหรือเปล่าเนาะ
ก็คงจะใส่ ทุกอย่างแหละคนแต่ก่อนเนาะใส่น้ำใส่ปลารงปลาร่าอะไรเขาเนี่ยแหละ
เนาะ ครับ อันนี้ อันนี้สองสีเลยเนาะนี่เนาะ
นะครับ
นี่ นี่
ลอกเลยครับ
สีเขียวอ่อนกับสีครีมเนาะ
ครับ
แต่อันนี้สีเคลือบเนาะ
ครับเคลือบ ก็เคลือบเหมือนกันหมดแหละมันลอกมันนานแล้วครับ เขาแต่คนแต่ก่อนเขาเอายางไม้อะไรมาทาเพราะมันไม่มีสีเหมือนยุคเราทุกวันนี้หรอก
อ๋อแสดงว่ามันก็เสื่อมสลายด้วยตัวมันเองเนาะในตัวมันเองเนาะ
เสื่อมสลาย ครับ
อ๋ออันนี้คือตะกรันในบ่อมันเนาะ
ครับตะการเหล็กครับตะการเหล็ก
ตะกรันเหล็ก
ใช้ทำมีดทำดาบแต่ก่อนก็ตะการเหล็กกรวดเราธรรมดาเนี่ยแหละมาหลอมหลอมครับนี่เป็นแหวน
นี่แหวนนะเนี่ย
ครับ
มันใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่นี่อันนี้ก็ใหญ่เลยนี่จนกรมศิลป์ว่าไม่เคยเห็นใหญ่ใหญ่มาอันนี้สำริดนะ
อันนี้ อันนี้ อันนี้เอาทำอะไรครับ
เป็นจานเหมือนอีกก็เป็นกะละมังอะไรอาจจะใช้ล้างมือล้างอะไรเขานี่แหละ
อันนี้กระจกหรือเปล่าครับเนี่ย
ครับอันนี้เขาเรียกกันชอง
คันช่อง
กระจกใช้สองหน้าคนแต่ก่อนทำด้วยสำริด
สวยเนาะ
ครับกันชอง
แล้วไอ้รูตรงกลางนี่อะไรครับ
เขาเรียกว่าสำริดแต่เขาใช้ประดับหน้าอกหรืออะไรนี่แหละ
ลุงมีตุ๊กตาสัตว์ด้วยเลยเนาะ
ครับมีครับนี่เป็นรูปช้างแต่มือจะเป็นคล้ายนกครับมันจะคล้ายเหมือนรูปนก
เอเพื่อนๆว่าเหมือนไดโนเสาร์ไหมครับ
จับ ครับอันนี้ก็พวกหินบดยา
หินบดยาใช่ไหมครับ
ครับ
สวยเนาะ เพื่อนๆครับอันนี้เหมือนแมวน้ำครับ
ปากถ้าจริงๆมันเหมือนนก ครับ อันนี้ของเท่านั้นของเขาบริจาคแน่อะไรแน่ ชิ้นนี้เป็นสมบัติของผมมาจาก ผมมีนาอยู่ประคนชายอยู่ทางไปบ้านหนองบอนน่ะ พอผมขุดได้อยู่ต้นว่าอยู่ในจอมปลวกนะครับเนี่ยนะเลยผมเอามาไว้นี่มาบริจาค
มีกระดูกไหมครับ
ไม่มีครับมีแต่ดินทรายเต็ม
สวยเนาะ
สวยครับสมบูรณ์มาก
ที่เจอที่บ้านหนองบอนใต้ต้นว่า
ครับ
ผมว่าไอ้นี่แหละน่าจะเป็นยุคเตาบ้านกรวดเนาะ
ครับนี่ตาบ้านกรวดยุคขอม
นี่แหละเนาะ ทั้งตู้นี่แหละเนาะ
นี่ทั้งตู้ครับ
เตาบ้านกรวดนี่สุดยอดจริง
ตาบ้านกรวด
ลุงรับอันนั้นตุ๊กตาพวกอึ่งอ่าง ช้างเนี่ยเนาะ
ครับนี่อันนี้เป็นผู้รูปนกรูปสัตว์ครับอันนี้เป็นของขอม เขาจะใส่น้ำหอมน้ำอบนี่แหละคนคือมีฐานะจักหน่อยนะแต่ก่อนนะคนแต่ก่อน ดูชัดๆนี่มันจะเป็นรูปนกด้วยรูปคนครับมีหน้ามีเสียนและข้างล่างจะมีรูปเด็กน้อยครับ เด็กน้อยอยู่สี่ทิศเลยครับ
เออ
เป็นรูปกุมารอยู่เด็กน้อยของขอม
เอาใส่พวกของหอมๆหรือเปล่าเนาะ
ครับอันนี้พระพุทธเจ้าชัยวรมันเขมรเขาบริจาคเป็นศีรษะเหลือแต่หัว
อันนี้เตาบ้านกรวดเนาะ
ตาบ้านกรวดครับของบ้านกรวดของขอมเหมือนกัน
ที่มีเอกลักษณ์ขั้นสุดยอด
ครับของบ้านกรวด เขาขุดได้ที่ลานหินตัดเพราะลานหินตัดในป่ายางก็แบบเดียวกันนี่แหละ
แสดงว่าลานหินตาดนี่เคยเป็นชุมชนใหญ่เนาะ
ครับ
พวกของกระจุกกระจิกเนี่ยเตาบ้านกรวดเลยเนาะ
ครับของ
ผมว่าเยอะนะเนี่ยพิพิธภัณฑ์นี้นะ
สมบูรณ์มาก
อันนี้น่าจะเป็นแมวเนาะ
ครับ ไม่ใช่นี่เป็นนกฮูกนะครับ
นกฮูกใช่ไหมครับ
ครับนกฮูก
อันนี้เป็น เหมือนที่ใส่กระดูกเลยเนาะ
ของ ครับของเหมือนกัน
เตาบ้านกรวดเหมือนกันนะเนี่ย
ครับของทั้งเป็นเหมือนกับรูปสัตว์มันก็รูปหมามันก็เป็นคล้ายๆกระดูกอะไรเนี่ยแหละ
เอ๊ะ เหมือน มีจมูกมีปากด้วยเนาะ
มีจมูกมีปากมันเหมือนกับเป็นหมาหรือเป็นอะไรเนี่ยแหละ
เหมือนพวกหมาป่าเนาะ
ครับ
เพื่อนๆครับคุณลุงเล่าให้ผมฟังว่า อันนี้คือ ปราสาทจำลองจากภูเขาปลายบัตร
ครับ
2ครับอยู่ๆมาอยู่นี่ได้ไงครับต้องไปอยู่คู่กันสิ
เป็นรูปพระประธานแต่ทางหน้าคงจะโดนทุบแหละ
ครับเพื่อนๆครับใครจะมาเที่ยวชมวัดป่าพระสบายพิพิธภัณฑ์ก่อนประวัติศาสตร์ติดต่อคุณลุงนะครับวันนี้ ขอขอบคุณคุณลุงมากครับที่พาเที่ยวชมครับ สวัสดีครับ